สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY ก็มีของเล่นเด็ดๆนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เขามีชื่อว่าเจ้าตัว Tamiya Grand Hauler นะครับผม Tamiya Grand Hauler ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ รถในฝันของคนที่ชื่นชอบรถหัวลากหลายๆท่านกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย นอกจากความสวยงามเนี่ย จุดเด่นของทามิยาที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเขาให้ชุดแต่งมาแล้วนะครับ ทั้งคันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โครเมียมนะครับผมชิ้นส่วนที่ชุบโครเมียมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่อไอเสียสปอตไลท์ตัวแตรนะครับ หรือแม้แต่ ตัวเนี้ยฝั่งถังน้ำมันนะครับ ก็ถือได้ว่าห้องคนขับ แล้วที่สำคัญเลยนะเขาให้นี่เจ้าตัว driver นะครับ driver figure นะครับ หรือโมเดลคนขับนั่นเองครับ ที่เราจะสามารถที่จะประกอบแล้วก็ใส่ได้พอดีเป๊ะ ปกติคนที่เล่นรถทามิยารถสเกลเนี่ย เราจะอยากได้มากก็คือคนขับนั่นเองนะครับ ซึ่งหาซื้อยากมากๆกันเลยทีเดียว แต่วันนี้ทามิยาเขาใจดีครับ เขาให้มาเลยในเวอร์ชันใหม่ตรงนี้นะครับ เป็นรถ 3 เกียร์นะครับ ก็คือมี low medium แล้วก็ high นะครับ ลากสิ่งของได้วิ่งเร็วก็ได้ครับ แน่นอนครับตามสไตล์ทามิยาเดี๋ยวเราจะมาให้ชมในตัวกล่องโดยรวมก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนจะไปแกะต้องบอกไว้ก่อนนะ เราต้องซื้อแบตเตอรี่แล้วก็รีโมทชุดไฟต่างหากเนี่ยเอากันเอาเองนะครับ ตัวทามิยาถ้าเป็นระดับ high-end เนี้ย จะมาแค่ตัวรถครับ แล้วเราต้องมาประกอบทำสีกันเอาเองนะครับ แต่ความสนุกนะ ผมตุ้ย MADTOY บอกได้เลยว่าความสนุกอยู่ที่ว่าเราประกอบทำสีเองนั่นแหละ มันเป็นรถที่เราโอ้โหภูมิใจมากครับ คันเดียวในโลกที่สร้างจากมือของเราเลยนะ ออกมาปั๊บมันเป็นความภูมิใจอย่างบอกไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะ unboxing กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ว้าวว้าวว้าว โอ้สุดยอดมากนี่ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถที่ งานระดับโมเดล high-end ครับ คือทามิย่าเนี่ยผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นยังไงกันนะครับนี่ ว้าวนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้นะสวยงามมากๆครับ คันใหญ่มากเลยนะเทียบกับตัวผมนะครับ แล้วก็ ออกมาก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ยใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของล้อ ล้อนี่เขาจะชุบโครเมียมมาเลยนะครับผมแบบนี้นะ ชุบโครเมียมมาเลยแล้วก็ ตัวนี้นี่ครับล้อหน้าล้อหลังนะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับ อันนี้อะไรอันนี้ก็จะเป็นกระจก เป็นกระจกครับ กระจกหน้านะฮะแล้วก็กระจกข้างนะครับ ตัวนี้ เป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของส่วนอื่นกันก่อนนะครับ โอเค ประกอบทำสีเองทำสีนี่ไม่ยากครับค่อยๆพ่นหรือถ้าเกิดว่าประกอบ หรือจะบอกว่าเอ๊ะผมไม่มีเวลาประกอบเลยอยากให้ทางร้าน MADTOY ช่วยประกอบให้ได้หรือเปล่าก็เรามีบริการคิดค่าประกอบทำสีให้ครับก็ไม่แพงครับยังไงติดต่อกันมาได้ครับส่วนเจ้าตัวทามิย่านี่ก็ตกราคาอยู่10,000 กว่าบาทนะครับไม่ใช่รถเด็กเล่นนะอธิบายก่อนไม่ใช่รถเด็กเล่นรถรุ่นนี้เขาสร้างมาสำหรับ เป็นผู้ใหญ่ที่ชื่นชอบรถงานสเกลสมจริงนะครับรถหัวลากนะครับ นี่ก็เป็นตัวบังโคลนต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ถังน้ำมันครับนี่แบบนี้ให้ดูนะเนี่ยถังน้ำมันก็ถือได้ว่า โอ้สวยงามมากๆครับเขาชุบโครเมียม ผมชอบมากกับงานโครเมียมครับแล้วก็ เพราะว่าเวลาเราพ่นสีอะไรเนี่ยโครเมียมเนี่ยเวลาทำออกมาสีไหนก็สวยครับผม นี่ตัวนี้ครับคนขับ แบบนี้นะ คนขับไฮไลท์เลยเห็นไหมเห็นชัดไหมนี่เห็นไหมครับต้องมาประกอบทำสีเองนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นสเกล 1:14 นะครับ ยกออกมานะครับ แบบนี้นี่ข้างในนี้นะครับข้างในนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้ แกะออกมา นี่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นยาง มีมอเตอร์มาให้ครับเขาเรียกเป็นมอเตอร์ขาวนะครับผมไซส์ก็จะเป็นไซส์540ครับ มอเตอร์540เราต้องการแรงบิดแรง torque ที่เยอะกว่านี้เราก็เปลี่ยนมอเตอร์ได้ครับแต่จริงๆมอเตอร์ที่ทามิยาแถมมาให้ก็ถือได้ว่าเยี่ยมยอดมากๆแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อครับท่ออลูมิเนียมเลยนะเป็นอลูมิเนียมเลยครับที่เป็นตัวท่อในส่วนของ ท่อไอเสียนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆน็อต โช้คอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับอุปกรณ์จุกจิกนะครับห้องเกียร์อะไรเงี้ยครับเขาก็จะแถมมาให้ครบในนี้อยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยว เรามาชมกันฝั่งนี้บ้างนะครับ โอเค เพื่อ เดี๋ยวกลัวไม่เห็นนะครับ เพื่อความชัดเจนในการถ่ายภาพนะครับนี่ ดูนะแบบนี้ครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย แถมมาหมดนี่เนี่ยเห็นไหมครับชิ้นส่วนโครเมียมเนี่ยเขาจะให้มาเยอะมากครับ เนี่ยค่อนข้างจะแบบ สุดยอดมากครับคุ้มจริงๆ ก็ ข้างในนี้ก็เป็นอุปกรณ์แบบ จุกจิกทั่วไป เนี่ย มีห้องคนขับครับนี่ แล้วมีอุปกรณ์โครเมียมอีกนะครับสังเกตดูแสงจะแวบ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 อยู่หน้าจอตลอดเวลานะครับเพราะว่า แค่อุปกรณ์โครเมียมเนี่ยผมเคยต่อทามิยาแล้วก็ อยากได้อุปกรณ์โครเมียมเนี้ยเราต้องไปจ้างเขาทำสีเนี่ยแพงนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยเขาให้มาครบหมดเลยถือได้ว่า คุ้มค่าเกินซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับ ในราคาแค่หมื่นกว่าบาทนะหมื่นกว่าบาทนี่จริงๆเวลาเราซื้อหัวลากก็หมื่นกว่าบาทอยู่แล้วแต่ถ้าเวลาเราไปแต่งเองเนี้ยราคาจะกระโดดไปเลยเพราะว่าค่าทำสีจะแพงมากครับแต่ตัวนี้ถือได้ว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับ โอเค ก็ ตัวนี้เป็นการรีวิวนะครับผมคร่าวๆนะครับผมส่วน มีคำถามหลายคำถามว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นรถทามิยา อยากจะได้ตัวพ่วงนะครับหรือตัวเทรลเลอร์นั่นเองนะครับถ้าอยากได้ตัวเทรลเลอร์นี่ก็ ผมแนะนำนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเล่นตัวทามิยา Grand Hauler ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะถ้าต่อประกอบเสร็จมานะจะเป็นลักษณะแบบอย่างนี้ นะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดคุณเล่น Tamiya Grand Hauler ตัวนี้ ผมอยากจะแนะนำให้ เล่นกับตัวพ่วงนะครับที่เป็นตัวโครเมียมครับตัวโครเมียมน้ำมันครับนี่ผมให้ดูนะ โครเมียมนี่ก็ขายแยกอยู่ ก็ ราคาก็บอกไว้ก่อนครับราคาสำหรับทามิยาก็ราคา หมื่นหน่อยๆนะครับก็ตัวนี้ก็ถือได้ว่า สวยงามครับนี่เพิ่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะสดๆร้อนๆครับ โอ้โห กล่องเบอร์เริ่มเลยครับ ยาวมากครับยาวแขนผมอีกเนี่ยดูดิ เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ออกก่อนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ จะเห็นได้ว่ารถหัวลากเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยเล่นหัวลากเนี่ยและอยู่ๆมาเจอหัวลากเนี่ยจะรู้เลยว่าจริงๆคันเขาค่อนข้างจะ ใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยนะครับ พอรถหัวลากนี่เขาไม่เหมือนรถทั่วไปอ่ะ คือเวลาอยู่ในกล่องก็เหมือนไม่มีอะไรนะแต่พอประกอบมานี่ อลังการงานสร้างนะครับ ใส่อย่างนี้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตยกเก็บก่อน โอเคนี่ ว้าวโอ้โห เป็นยังไงครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับผม เป็นคลิปโบนัสเลยละกัน เรามารีวิวนะครับผมตัว Fuel Tank Trailer นะครับผมจากค่ายทามิยาครับ เบอร์เริ่มเทิมครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เล่นทามิยานะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นกับรถรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นหัวลากนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ชมเลยนะครับความยาวนะครับผม81 800 814 มม.นะครับก็คือ81เซนนั่นแหละครับตีง่ายนะความยาวนะ81เซนครับที่ใหญ่มากๆเลยครับนี่ดูดิ โอ้โหสุดยอดจริง81เซน ส่วนความกว้างนะครับก็คือ18เซนกับ6เซนติเมตรนะครับ 18.6 เซนติเมตรแล้วกันแกะให้ดูเลยนะแกะกล่องเลย unboxing รีวิวให้ดูเลยว่า คือผมเห็นมีหลายคนเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะดูตอนที่เขาประกอบกันมาแล้วนะแต่ยังไม่เคยมีใครเอามาให้ดูว่าเวลาแกะกล่องมาเนี่ยข้างในเป็นยังไงครับนี่โอ้ยสุดยอดเลย เขาเขียนอะไร Tank Filler for Tamiya Contain and Plastic นะครับ ตัวนี้ก็คือแล้วก็ Metal Part ก็คือตัวนี้เป็นอลูมิเนียมครับอลูมิเนียมครับเพื่อนๆสุดยอดจริงเลยนี่ เดี๋ยวตุ้ย MADTOY จะเอาให้ดูนะ โอ้โห นี่อลูมิเนียมครับ แกะมาแล้วนะ นี่ โอ้โห ลองนึกดูดิถ้าต่อเป็นคันนี่มันจะยาวขนาดไหนเนี่ยนี่ขนาดยังไม่รวมหัวลากเลยนะ เทียบกับแขนผมนะเห็นไหมยาวกว่าอีกอะโอ้โห ยาวกว่าแขนผมอีกครับ ถือได้ว่าใหญ่มากๆครับ แล้วก็เขาก็จะมีสติกเกอร์ให้นะครับผม ตัวสติกเกอร์ให้ครับ แถมมาให้ครบหมด ก็ ถือได้ว่า อย่างนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าสุดยอดมากๆครับ อย่าลืมนะ ตัวนี้ขายแยกจากหัวลากนะครับ หัวลากนี่ขายอยู่10,000 กว่าบาท ตัวนี้ก็10,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับผม แต่ราคาไม่ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าซื้อพร้อมกันเนี่ยอยากได้ส่วนลดยังไงก็โทรกับตุ้ย MADTOY ได้ครับ โทรคุยกันได้นะแต่ถือได้ว่ามันคุ้มค่ากับเงินหมื่นนะครับที่เราเสียไปนะครับ ส่วน พวกนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ก็จะเป็น อะไหล่ต่างๆเนี่ยแกะให้ดูนะ เนี่ยแบบนี้ครับ เป็นลักษณะนี้เห็นไหม เขาจะมีแกน ชัสซีมีอะไรมาให้ครับ อยู่ในนี้หมด โอเค แล้วก็ส่วนล้อ ก็จะอยู่ข้างในนี้หมดนะครับเหมือนกัน โอเค ไม่เป็นไรก็คือประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะ ยังไงอย่าลืมแล้วกันนะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ชื่นชอบในงานโมเดลสเกลสมจริง บังคับได้ครับ รถบังคับระดับ high-end นะครับผม ระดับเดียวกับพวกฝรั่งพวกญี่ปุ่นที่เขาเล่นกันใน YouTube บ่อยๆ นะครับ ก็จะเป็นระดับสไตล์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ โทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะครับ ที่เบอร์นี้นี่ 0847646457 ย้ำนะครับ 0847646457 ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดตุ้ย MADTOY ก็มีบริการส่งถึงบ้านเลยนะครับผมส่งทั่วประเทศได้เลยนะ ก็ถือได้ว่าถูกใจถูกอกถูกใจกันไปนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี่ Grand Unboxing นะ ตัว Grand ทามิยา Grand Hauler แล้วก็ตัว Fuel Tank นะครับ ก็คือว่าเป็นตัวถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับผม อันนี้หมื่นกว่า อันนี้ก็หมื่นกว่าเหมือนกันนะครับผม ดังนั้นเนี่ย ชื่นชอบตัวไหน ถ้าซื้อพร้อมกันได้ส่วนลดพิเศษอีกนะครับ อย่าลืมแล้วกันนะ โทรสั่งกับตุ้ย MADTOY โอเค วันนี้ก็ถือว่าจบการรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชื่นชอบการรีวิวสไตล์ของตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ใน YouTube ด้วยนะ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากตุ้ย MADTOY คนนี้ครับ วันนี้ตุ้ย MADTOY ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย รักนะแฟนๆ MADTOY ทุกคนจุ๊บๆๆเย้ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด